ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวควรเลือกสายพันธุ์ไหนดี พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G มาไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่ถามกันเข้ามาว่า ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว ควรเลือกสายพันธุ์แบบไหนถึงจะได้รับผลผลิตที่ดีอ่ะพี่น้องคะในคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดไปนำกันค่ะ การเลือกสายพันธุ์ของข้าวโพดข้าวเหนียว พี่น้องของเฮาควรที่จะเลือกสายพันธุ์ข้าวโพดที่มีรสชาติที่ตลาดของเฮาต้องการ คือจะทำให้รสชาติอร่อย เวลาเฮากินนี่มันจะแซ่บนุ่มหวาน มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์ได้พี่น้อง บางคนก็เอาสายพันธุ์ที่ราคาถูกมาปลูกสำหรับผู้ที่บ่ฮู้เนาะ แต่สำหรับผู้ที่ปลูกเป็นมืออาชีพ ปลูกขาย อยากให้พี่น้องของเฮาเอ่อลูกค้าของเฮาต้องติดใจแบบนี้เนาะ เฮาควรที่จะเลือกสายพันธุ์ที่มีเกรด กินแล้วรู้สึกว่าลูกค้าของเฮาประทับใจ ซื้อแล้วซื้ออีกเวลาเฮาไปขาย เขาก็จะตามมาซื้อของเฮาตลอดนะพี่น้องสำหรับสายพันธุ์ที่ป้าจอยเลือกซื้อนี่ก็คือมันจะมีของบริษัทซิดไลท์แล้วก็ของบริษัทสวนแดงมีสองสายพันธุ์นี้ที่ป้าจอยเลือกปลูกบ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ของข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดข้าวเหนียวป้าจอยก็จะใส่เป็นพวกที่มีราคาสูงคือกิโลละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะพี่น้อง แต่สำหรับข้าวโพดที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ มันจะเป็นของบริษัทซิดไลท์นะคะ เมื่อก่อนนี้ที่ป้าจอยปลูกเอ่อหลังจากที่เก็บเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ เป็นของบริษัทซิดไลท์เป็นของสวีทชื่อว่าสวีทเพอร์เพิลนะคะ แต่ภาพที่เห็นอยู่นี้มันจะเป็นข้าวโพดหวาน ขออภัยค่ะข้าวโพดนุ่มหวาน คือสายพันธุ์ของเฮาครั้งแรกเนี่ยเฮาจะปลูกเป็นสวีทเพอร์เพิลนี่ค่ะ เมล็ดเพิ่นจะเป็นสีขาว เวลาต้มออกมาจะเป็นสีขาวล้วน จะขึ้นสีชมพูในนิดๆ แต่ว่าสำหรับที่ข้าวโพดที่เป็นของบริษัทสวนแดง มันจะเป็นของเออสายพันธุ์ของเหนียวหวานชมพู มันจะขึ้นเป็นสีชมพูเข้มเลยนะคะป้าจอยใส่อยู่สองสายพันธุ์บ่ต่างกันนะพี่น้อง รสชาติก็เหนียวนุ่มบ่ต่างกันเลย นี่คือวิธีต้มของเฮานะ เอาไปต้มขายเช้าละ หนึ่งพัน บาท ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น ถ้าเกิดว่าขายนำหมู่บ้านเฮาเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์จะขายดีที่สุด เพราะว่าเด็กน้อยปิดโรงเรียนเนาะ ลูกเต้าเขาเจ้าอยู่เรือนเขาเจ้าก็ซื้อให้ลูกเต้าเขาเจ้ากิน ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของสอนแดงเด้อพี่น้อง สายพันธุ์ของแดงเป็น เหนียวหวาน เหนียวหวานชมพูนะป้าจอยจะทดลองปลูกอยู่สองสายพันธุ์ คือสวีทเพอร์เพิลก็ดีคือกัน กิโลกรัมละแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับ สำหรับของเหนียวหวานชมพูเนี่ย กิโลละหกร้อยห้าสิบบาท สำหรับสวีทไวโอเลตของศรแดงเนี่ย กิโลละ หนึ่งพัน บาท ให้พี่น้องของเฮาเลือกเอา มันจะมีแตกต่างกันได้พี่น้อง พี่น้องฟังดีๆนะคะ ในคลิปนี้อธิบายแบบละเอียดเลยสำหรับข้าวโพดของ สวีทเพอร์เพิลฝักมันจะน้อย จะปลูกห่างส่ำใดก็ซ่างฝักก็น้อย แต่เขามีความนุ่ม เหนียวนี่ค่ะ ฝักจะน้อยสั้นมีความนุ่มเหนียวตัวนี้สามารถปลูกถี่ได้นะคะ ปลูกถี่นี่ก็คือ ห่างสักประมาณ เอ่อยี่สิบเซนติเมตรระยะหลุมนะ แต่ รสชาติ เขาจะเป็นเหนียวนุ่มนะคะ แต่ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นของบริษัทศรแดง เป็นของ เอ่อเหนียวหวานชมพูนะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่เหนียวหวานชมพูนะคะ มันจะขึ้นสีชมพูตัวนี้ฝักใหญ่นะพี่น้อง ช่วงช่วงที่ป้าจอยปลูกนี่ก็คือตัวนี้แหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้ขาย เบิ่งเบิ่งตามฝักของเพิ่นแล้ว เหนียวหวานชมพูของศรแดงจะมีฝักยาวกว่าสวีทเพอร์เพิลของบริษัทซิดไลท์นะคะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ของ ศรแดงเด้อพี่น้อง เป็นของอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ตัวนี้จะปลูกในกระถางให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งกัน ตัวนี้เป็นของศรแดงคือกันแต่ชื่อว่าสวีทไวโอเลตหนึ่งนะนี่
นี่พี่น้องคะ เฮาปลูกแค่บ่กี่ต้นเองนะคะปลูกในกระถางแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่จ๊ะ
ฝักของเพิ่นจะยาวใหญ่ ฝักตัวนี้แต่ราคาจะแพงเด้อพี่น้อง
ข้าวโพดปลูกในกระถาง
สวีทไวโอเลตหนึ่ง
เป็นฝักดีดีค่ะพี่น้องคะนี่
ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพันบาทนี่คือเมล็ดพันธุ์ของสวีทไวโอเลต
ระยะของการปลูก มีอธิบายอยู่ในคลิปยาวนะคะพี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ
หนึ่งเอฟ หนึ่งเด้อพี่น้องสวีทไวโอเลตเอฟ หนึ่งปลูกในกระถางก็ได้ปลูกขายในพื้นที่เฮาก็ดีคือกันนะคะนี่จะเป็นลักษณะนี้
อยู่ในคลิปยาวกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็กดคำว่าวิดีโอ เป็นพันธุ์ของศรแดงค่ะพี่น้องคะนี่
ยาวยาวกว่าสวีทไวโอเลต
ฟักเต็มดีมากๆเลย
จะยาวกว่า
ปลูกแค่พื้นที่นิดเดียวเอง
เหนียว หวานชมพูด้วยซ้ำ
ก็ได้ต้มก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องนี่
นะคะ สำหรับสวีทไวโอเลตหนึ่งกับเหนียวหวานชมพูนี่จะเป็นของบริษัทศรแดงนะพี่น้องแต่สำหรับ
ปลูก ข้าวโพด แบบ ประหยัด สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย งบเมล็ดพันธุ์เพิ่นก็ซองละประมาณ
สวีทเพอร์เพิล จะเป็นของบริษัทซิดไลท์นะคะ
ยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง
แต่ละบริษัทเขาจะ
นี่ อยู่ข้างบ้านของเฮาเอง เบิ่งติล่ะค่ะ
ควบคุมเมล็ด
ฝักของเฮา
จะออกมาแตกต่างกัน
สำเร็จมากๆเลยนะคะ
รสชาติของ ข้าวโพดข้าวเหนียว จะรสชาติคล้ายๆกัน มันจะแตกต่างกันตรงฝักนะพี่น้อง ฝักที่เห็นอยู่นี่จะยาว ของศรแดงนี่จะยาวกว่าของบริษัทซิดไลท์นะคะ ถามว่า เวลาระยะการเก็บเกี่ยว จะอยู่กี่วันว่าซั่น ระยะการเก็บเกี่ยวทุกๆบริษัทของข้าวโพดข้าวเหนียว ราคาเอ่อขออภัยค่ะ อายุจะอยู่ที่สองเดือนกว่าๆนะคะสำหรับบริษัทซิดไลท์ก็หกสิบสองวันไปถึงหกสิบห้าวันเก็บผลผลิตนะคะ นี่คือของบริษัทสอนแดงด้วยพี่น้องสวีทไวโอเลตนะคะไวโอเลต เอฟ หนึ่ง นะคะ ทั้งหมดนี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่หกสิบสองถึงหกสิบห้าวันนะคะ การ รสชาติของข้าวโพดแต่ละสายพันธุ์คล้ายๆกันกินแล้วมีรสชาติอร่อยแซ่บคือกันแต่ฝักของเขาจะแตกต่างกันสำหรับป้าจอยแล้วทั้งสามสายพันธุ์นี่ เคยปลูกมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้ยังทดลองของบริษัท สอนแดงเป็นของเหนียวหวานชมพูได้ลงคลิปไปแล้วนะคะตอนนี้อายุของที่ป้าจอยปลูกน่ะจะอยู่ที่ห้าสิบวัน นะคะเฮาจะ ลงคลิปทุกๆช่วงระยะเวลายังบ่ทันได้ขายอยู่แต่ว่าเบิ่งผลงานของเขาฝักเขาจะใหญ่นะสำหรับเหนียวหวานชมพูมีพี่น้องของเฮามาเมนใต้คลิปว่าเหนียวหวานชมพูนี่สิสิแซ่บกว่าสวีทเพอร์เพิลว่าซั่นอ่ะติดตามรับชมผลงานของเฮาไว้นะพี่น้องเดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจว่าตัวไหนจะดีตัวไหนจะบ่ดีแต่ว่าในคลิปนี้ก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วแหละว่า แต่ละบริษัทบ่แตกต่างกันรสชาตินะแต่ว่าฝักนี่จะใหญ่แต่สำหรับของบริษัทสอนแดงนี่รู้สึกว่าฝักเขาจะใหญ่ยาวนะคะราคาของ เมล็ดพันธุ์สวีทเพอร์เพิลอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบราคาจะสูงกว่าสวีท ราคาจะสูงกว่าสวีท เอ่อซิดไลท์ของบริษัทซิดไลท์เนาะบริษัทซิดไลท์จะถูกกว่าอยู่นิดนึงเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ก็บ่แตกต่างกันเท่าใดนี่คือการต้มของเฮานะคะ การหักข้าวโพดต้ม ต้องเป็น สดๆนะพี่น้องบ่แม่นหักข้ามคืนถ้าหักข้ามคืนแล้วมันจะบ่อร่อยบ่แซ่บนะ เอ่อสำหรับเคล็ดลับของป้าจอยเนี่ยจะหักตั้งแต่ตีสี่ หักตีสี่แล้วทีนี้เฮาก็มาต้มเป็นระยะเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมง แต่ละหม้อจะต้มอยู่หนึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง เฮาจะหักอยู่ กะเอาเลยหม้อละจักฝักจักฝักเฮาก็กะเอาเลยนะคะต้มอยู่สองหม้อตื่นเช้ามาไปเลยทีนี้ไปตั้งแต่หกโมงเช้า นะคะหม้อหนึ่งต้มตีสี่ไปถึงตีห้าอีกหม้อหนึ่งต้มตีห้าไปถึงหกโมงเช้าหกโมงเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อยไปเลยค่ะออกไปเลาะขายนำบ้านเฮาขายดีมากๆเลยพี่น้องหลังจากที่เฮาไปขายที่นี่ก็เฮาก็ให้พ่อบ้านต้มถาเลยมาฮอดบ้านไปต่อมื้อนึงได้อยู่ สามพัน บาทมื้อนั้น ต้องเร่งต้องเร่งการขายให้ให้ทันเวลาข้าวโพดข้าวเหนียวนี่มันจะแก่เร็วถ้าเอาบ่ทันนี่เมล็ดจะแก่เปลือกจะแก่ต้มบ่ได้เด้พี่น้องมันจะแข็งทันทีเลยนะคะ นี่คือการต้มของเฮาเฮาจะต้มแก๊สนะพี่น้องได้ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องสำหรับวิธีการต้มข้าวโพดข้าวเหนียวให้พี่น้องย้อนหลังไปดูกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็กดคำว่าวิดีโอแล้วก็เลื่อนขึ้นมันจะเจอคำว่าวิธีต้มข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G หวังว่าพี่น้องของเฮาคงได้รับความรู้ในการทำคลิปนี้นะคะ พี่น้องมีปัญหาอันใดให้พี่น้องเม่นใต้คลิปไว้เดี๋ยวป้าจอยจะตอบทุกทุกท่านที่มาเม่นใต้คลิป โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนตลอดเลยมานะคะ หากมีปัญหา เรื่องราว อันใดก็แล้วแต่ให้พี่น้องถามในใต้คลิปเดี๋ยวป้าจอยจะ มานำเสนอแต่ละคลิปให้พี่น้องถามเลยค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ถามป้าจอยจะบ่ฮู้ว่าพี่น้องต้องการแบบใดเดี๋ยวป้าจอยจะลงคลิปให้ให้ดูวิธีการโน่นนี่นั่นที่ ที่เป็นคำถามของพี่น้องของเฮาโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ